สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Love Wish นะคะ หวังว่าทุกท่านคงสบายดีนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูว่า ความรักที่นิ่งเงียบ เขาอยากพูดอะไรกับท่านนะคะ ความรักที่นิ่งเงียบไปแล้ว เขาอยากจะบอกอะไรกับท่าน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าคนคนนี้ในใจเขาอยากพูดอะไรกับท่าน ตั้งสติดีๆนะคะ Soulmates บางพลังงานเขาก็เป็น Soulmates นะคะ Deep Love Unity Connection Peace Balance Harmony บางพลังงานก็มีรู้สึกแบบดีเป็นเพื่อน รู้สึกความเป็นเพื่อนกันนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับท่านเองเนี่ย awareness importance volume เขาบอกว่า ให้คุณคิดไต่ตองดีๆนะคะ กับความรักที่นิ่งเงียบไป ความรักเนี้ยมันว่ามันมีค่าไหมนะคะ แล้วความรักครั้งนี้ยังไง lusting โอเค บางสัมพันธ์นะคะเป็น lustings forbidden non-commitment นะคะ บางสัมพันธ์ก็คือเป็นความรักที่ไม่จริงจังนะคะ เขาต้องการท่านแค่ความหลงไหลนะคะเขาไม่ต้องการที่จะคอมมิตนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะมีสัมพันธ์แบบลึกซึ้งนะคะ เพราะว่าเขาต้องการแค่เรือนร่างท่านเท่านั้นนะคะ ต้องการที่จะมองเห็นท่านเป็นขนมนะคะ โอเค บางความสัมพันธ์ก็เป็น soulmate นะคะ มีพลังงานหลายพลังงานมากเลยนะคะ ที่ The Love สื่อได้เข้ามานะคะ บางความสัมพันธ์เป็น soulmate นะคะ เป็น deep love รักกันจริงๆ บางความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบไปเนี่ย เป็นรัก รักที่แบบรักมากนะคะ รู้สึกมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน บางความสัมพันธ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกให้คุณคิดดีๆนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ เพราะอะไร ความสัมพันธ์ที่บอกให้คุณคิดดีๆเนี่ย มันมาคู่กับ lusting นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ต้องการที่จะ commit กับท่าน ต้องการแค่เรือนร่างท่านเท่านั้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่เป็น soulmate เนี่ยเขารู้สึกดี รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน balance มันมีความสุข มันเหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะ โอเค conflict เนี่ย บางสัมพันธ์นะคะ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็เย็นนะคะ ความรู้สึกแบบ กลับไปกลับมา บางคนก็ดี บางครั้งบางวันเขาก็มาหาท่าน บางครั้งเขาก็หายไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป พลังงานเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้คุณน่ะ ตระหนักรู้ตื่นรู้นะคะว่า better off happiness clear head space เขาให้คุณ ตั้งสตินะคะ แล้วก็เคลียร์ ความคิดของคุณว่าจริงๆแล้วจะดีกว่าไหม คุณออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ ตื่นรู้จากความสัมพันธ์ แล้วก็เคลียร์พลังงาน ความชีวิตคุณจะ happy กว่าไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอก Royalty บางความสัมพันธ์ก็ซื่อสัตย์นะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบไป บางความสัมพันธ์ก็ยังรักกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู distance เนี่ยเห็นไหม ความสัมพันธ์ของพวกท่านเนี่ย แสดงว่า โอเค The Love Wish เข้าใจแล้ว แสดงว่าพวกท่านน่ะมีใครคนใดนั่งรอความสัมพันธ์นี้ แล้วก็คิดว่าคนนี้เป็น soulmate ของท่านนะคะ บางท่านรู้สึกว่า ทำไมบางครั้งเขาดีกับท่าน บางครั้งเขาก็ไม่ดีออกห่างกับท่าน บางคนก็รู้สึกว่าโอ้ไม่อยากคบแล้วอยากเลิกแล้วนะคะ บางคนก็มองรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเขาชอบเรา หรือเขาแค่อยากได้มีอะไรกับท่านอย่างเงี้ย นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกท่านเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ระยะไกล distance นะคะ separate บางคนก็เลิกกันไปแล้ว สิ่งที่มันบล็อกพวกท่านก็คือความ ระยะทางอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหาเรื่องระยะทางอะนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของท่านมีปัญหา นะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของท่านมีปัญหา โอเค นั้นเรามาขอดูนะคะ ว่ายังไง แล้วคนคนนี้ ความรักที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ย เขาอยากจะพูดอะไรกับท่านเอง เขาอยากจะพูดอะไรกับท่านเอง อยากจะบอกอะไรเอง ปาร์ตี้ คนคนนี้เขาชอบไปปาร์ตี้นะคะ ชอบสังสรรค์ ชอบไปปาร์ตี้ ชอบสังสรรค์ July Summer ขยายสิ เนี่ยท่านเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วง Summer Time มิถุนากรกฎาสิงหา ประเทศไทยก็เมษา จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตพวกท่านนะคะ พวกท่านที่เข้ามาดูเนี่ย ดูสิคะว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร เขาให้ท่านอะ relax นะคะ ให้ท่านอย่าเครียดนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ บางคนเครียดมากเลยเนี่ย ดีฟ เครียดมากเลย กลุ้มใจกับความสัมพันธ์นี้ อย่าเครียดนะคะ เขาให้ท่าน relax เนี่ยเขาอยากจะบอกท่านว่าเขาอยากจะคบท่านเป็นเพื่อนนะคะ ความสัมพันธ์เขาอยากเป็นเพื่อน เขาอยากจะเป็นเพื่อนมากกว่านะคะ เขาอยากจะเป็นเพื่อน แต่บางคนน่ะฝันอยากจะให้เขามาเป็นคนรักอะนะคะ อยากให้คนคนนี้มาเป็นคนรัก ไม่อยากให้มาเป็นเพื่อน แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันหมุนเป็นวงกลมนะคะ มันไม่โตอะค่ะ มันวนไปวนมาวนไปวนมานะคะ เนี่ยมันคอนฟ lict อะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ความสัมพันธ์เนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ย บางท่านบางคู่มีใครทำอะไรผิดกันหรือเปล่าคะ บางท่านบางพลังงานเนี่ย มีการเลิกลากัน มีปัญหานะคะที่นิ่งเงียบกันไป มันต้องมีคนขอโทษอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องขอโทษกันก่อนนะคะ พลังงานเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ต้องใช้เวลา become healthy แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีการเลิกลากัน เห็นไหม เพราะมันได้ separations เนี่ยมันได้ separation มันถูกบล็อกอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกบล็อก ดังนั้นน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะเลิกลาบางคนเลิกลาหักกันไปแล้วนะคะ เลิกกันไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย ไม่เขาต้องให้เวลาเขาต้องมีใครคนใดคนหนึ่งขอโทษนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย จะต้องมีคนใดคนหนึ่งขอโทษ ไม่งั้นความสัมพันธ์นี้มันจะไปไม่ได้นะคะ เนี่ย ไปไม่ได้ เพราะมันหมุนเป็นวงกลมอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ความสัมพันธ์เนี่ย เหตุที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ย ปัญหาที่เขานิ่งเงียบไป เขามีปัญหาอะไรเขาอยากจะพูดกับท่าน ดูนะคะ ดูเขาว่าเขาจะพูดอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน แสดงว่าบางคู่มีปัญหากันนะ แล้วก็มีคนน่ะที่ยังรอความรักครั้งนี้อยู่ เพราะบางคนมองว่าเป็นโซเมท แต่บางคู่เนี่ยก็ชอบกันเหมือนแบบชอบแค่แบบอยากรับประทานแค่แบบเลือนร่างแค่นั้นน่ะนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยวนเป็นวงกลมไม่จบไม่สิ้น ดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคนที่นิ่งเงียบไปเขาอยากบอกอะไรท่านอยากพูดอะไร เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เขาบอกว่า I am distractions myself to avoid thinking of you เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะต้องทำแบบ ทำนู่นทำนี่อะค่ะ เพื่อให้เขาลืมในการคิดถึงท่านนะ บางคนเนี่ย ทำตัวไม่ให้ว่างอะค่ะ ดูนะคะ I feel cold detached from this connection. I can't feel emotion right now. เขาบอกว่าบางคนนะคะ บางความสัมพันธ์นะคะ เขาบอกเขารู้สึกเยือกเย็นกับความสัมพันธ์เนี่ย เขาไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ เขา ไม่มีอารมณ์กับความสัมพันธ์นี้นะคะ บางท่านนะคะ รู้สึกแบบนี้ คือไม่มี feeling อะค่ะ ไม่ได้รู้สึกอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจที่เขานิ่งเงียบไปเขารู้สึกแบบนี้นะคะ There are feeling of anger inside me that I need to release. เนี่ยบางคนเนี่ย น่าจะบางท่านบางคู่ทะเลาะกันไป มี conflict มีปัญหา ทะเลาะกันไป แล้วก็ดิ่งมากเลย แล้วก็ เครียด เนี่ย แล้วก็แยกย้ายนะคะ มีอารมณ์โกรธ บางท่านโกรธกันอยู่อะค่ะ โกรธ เขาก็เลยต้องไปนะคะ เขารู้สึกโกรธก่อนที่เขาจะระเบิดนะคะ เขาบอกเขาไม่รู้สึกว่า เขาไม่มีค่าค่ะ เขารู้สึกไม่มีค่านะ ในความรักอะตัวเขามองตัวเขาว่าตัวเขาไร้ค่านะคะหมายถึงผู้ชายอะเขามองว่าตัวเขาอะไร้ค่า แล้วเขาก็รู้สึก แย่ค่ะ แสดงว่ามีใครคนใดคนหนึ่งผิดหวังโดนทิ้ง โดนทิ้งโดนทิ้ง โดนหักหลัง แล้วก็แยกย้ายกันไป แล้วก็เลยทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าตัวเขาไม่มีค่านะคะบางพลังงานเป็นแบบนั้นนะคะ บางพลังงานเป็นแบบนั้นที่เขาอยากจะบอก เขาบอกว่าในใจเขาอะมันมีความเจ็บปวดแผลอันยิ่งใหญ่นะคะที่เขาเนี่ยยังรักษาไม่หายนะ แสดงว่ามีใครคนหนึ่งเคยเจ็บปวดกับความรักในอดีตนะคะที่เขายังรักษาไม่หายเขาถึงไม่สามารถมีรักใหม่ได้นะคะบางคนน่ะ เขาบอกว่าแล้วบางคนเนี่ย เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าความรักที่คุณมีให้เขาเนี่ยรู้สึกมันไม่ใช่ความรักแบบผู้ใหญ่อะค่ะ เป็นความรักที่แบบ มันไม่สามารถพัฒนาได้อะนะคะ บางท่านเป็นแบบนั้นพลังงานเป็นแบบนั้นเขาถึงนิ่งๆเงียบหายไป เขาบอกว่า we are living two separate lives. We are living two separate life. Okay, sorry. อ่ะฮะ โอเคเขาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีชีวิตที่แตกต่างกันมากเลย ดังนั้นคุณกับเขาเนี่ยมีชีวิตที่แตกต่างกันมาก ดังนั้นเขา ก็เลยคิดว่าคุณกับเขาไปกันไม่ได้อะนะเขาก็เลยแยกย้ายอะค่ะเขาก็เลยห่างกับท่านไปไม่ตอบอะนะคะเงียบไปนะคะ เขาก็เลยรู้สึกความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่รู้สึกอะไรอะนะคะบางท่านนะ เนี่ยแต่บางพลังงานนะคะเขารู้สึกว่าเขาถูกทอดทิ้ง I feel abandoned by you and it is triggering my childhood trauma. เนี่ยเขาบอกว่าบางพลังงานเขาบอกว่าเขาโดนทอดทิ้งเพราะคุณทิ้งเขา แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดเหมือนในอดีตตอนเด็กๆที่เขาโดนทิ้งอะค่ะ บางพลังงานน่าจะมีพลังงานขาดความอบอุ่นนะคะ เนี่ยเขาอยากบอกแบบนี้ขออีกใบหนึ่งนะคะ เขาบอก I have many regrets that keep me from moving forward เขาบอกว่าเขาทำความผิดอะไรไม่มากมายนะคะในอดีตอะ ความทำความผิดพลาด มีเรื่องมากมายในอดีตที่เขารู้สึกเขาเสียใจ มันก็เลยทำให้เขาอะไม่สามารถที่จะมาเชื่อมความสัมพันธ์ความรักกับคุณได้นะคะ นี่คือสาเหตุที่เขานิ่งเงียบหายไปอะนะคะ ความรักจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าแล้วท่านต้องทำยังไง เรามาดูว่าแล้วท่านต้องทำยังไงนะคะ เพราะดูแล้วคนคนนี้เขามีความหลังอะค่ะนะคะ บางพลังงานก็คือเขาไม่รู้สึกอะไรกับท่าน รู้สึกว่าความรักของท่านมันไปต่อไม่ได้ บางพลังงานก็รู้สึกว่ายังมีความเจ็บปวดอยู่ในอดีตนะคะ แล้วพวกท่านต้องทำยังไงกับความรักครั้งนี้ โอเค เขาบอกว่าให้พวกท่านอยู่คนเดียวนะคะ ตั้งสติ find peace with your current state of being เขาบอกว่าให้ท่านสงบจิตสงบใจนะคะ แล้วก็อยู่คนเดียว แล้วก็ไตร่ตรองกับเรื่องความรักครั้งนี้นะคะ Stress บางท่านนะคะ เขาบอกว่าให้ท่านเนี่ยอย่าเครียดให้มากนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ให้ท่านน่ะ ล้างพลังงานความเครียดออกให้หมดนะคะ อะไรที่มันไม่สมควรคิดก็ไม่ต้องคิดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก แล้วบางคนนะคะ ที่รอคอยความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบมานานมากๆเลยนะคะ ที่บอกอะค่ะ บางพลังงานอะจะกลับบางพลังงานก็จะกลับมาเป็นวงกลมนะคะ บางพลังงานไม่สามารถเลิกกันได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น circles นะคะ บางพลังงานต้องกลับมา เพราะว่าเขาเป็น soulmate กันนะคะ บางพลังงานเป็น lusting เป็นความรักที่หลงไหลนะคะ บางพลังงานเนี่ยเป็นความรักที่ซื่อสัตย์นะคะ ดังนั้นมีพลังงานตรงนี้ค่อนข้างหลายพลังงานนะคะ บางพลังงานที่นิ่งเงียบไปนานๆมากๆนะคะ เขาบอกให้พวกท่าน moving on นะคะ ให้จบความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันดีกว่านี้นะคะ บางพลังงาน เพราะที่ The Love Wish อ่านไปพวกท่านทราบว่า บางพลังงานที่มันมี conflict ที่มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่บางพลังงานก็หมุนเป็นวงกลม เลิกกันไม่ได้ เพราะเป็น soulmate กันนะคะ ให้พวกท่านไปพิจารณาเอานะคะว่าพวกท่านอยู่พลังงานไหน เนี่ยเขาบอกว่าให้พวกท่านเนี่ย have fun express yourself in the new way เขาให้พวกท่านคิดใหม่นะคะ คิดใหม่แล้วก็คิดบวกบวกอะค่ะกับความคิดนะคะ อย่า วนเวียนกับความคิดเก่าๆ อะไรที่มันร้ายๆก็ปล่อยไปปล่อยวางมันไปนะคะ เห็นไหม บางท่านน่ะ deceptions falling into bad habit เนี่ยบางท่านนะคะ มีพลังงานที่ ชอบหาแฟนบนโซเชียล ติดโซเชียล แบบอยากหาแฟน หรือไม่ก็บางคนก็มีนิสัยอะไรที่ติดอะไรสักอย่างอะนะคะ เนี่ย เขาบอกว่า ให้เลิกนะคะ พลังงานนี้ หรือท่านเจอใครบนอินเทอร์เน็ตอะนะคะ ที่ท่านคิดว่าดีจริงจัง อาจจะไม่จริงจังก็ได้นะคะ คนพวกนั้นอาจจะหลอกลวงก็ได้นะคะ ให้ท่านระวังนะคะ ถ้าท่าน moving on เนี่ย เพราะมันมาหลังจาก moving on อะนะคะ ให้ท่านระวัง ถ้าท่าน moving on ไปเจอคนใหม่ๆ ก็ระวังนะคะ ว่าคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะไม่จริงใจนะคะ ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ แล้วยังไงเอง เห็นไหม เขาบอกว่าอะไรที่มันเก่าๆ ความสัมพันธ์อะไรที่มันเก่าๆ ความคิดเก่าๆ อะไรเก่าๆ ที่มันไม่ดี ก็ให้ท่านน่ะโยนทิ้งมันไปซะ ไม่ต้องไปเก็บมาคิดอะไรมากมายอะนะคะ คนไหนที่ท่านคิดว่าไปต่อไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บ ก็ทิ้งไปอะนะคะ มันเป็นพลังงานลบ มันเป็นพลังงานที่ไม่ดี พลังงานอะไรแย่ๆก็ทิ้งไป เขาบอกว่าให้ท่านยอมรับมันนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีแล้ว ไปต่อไม่ได้แล้ว ก็ให้ท่านยอมรับมันนะคะ แล้วก็ก้าวต่อไปนะคะ ก้าวเดินต่อไป บางพลังงานนะคะ เพราะตรงนี้มีพลังงาน soulmate ด้วยนะคะ ให้ท่านแยกเอา บางพลังงานก็ต้องเดินหน้าต่อ moving on นะคะ ไปต่อไม่ได้ เนี่ย เห็นไหม บางพลังงานต้องกลับมาคืนดี เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันได้ separation นะคะ บางพลังงานต้องกลับมาคืนดี forgiveness เห็นไหม forgiveness through mutual understandings เนี่ยบางพลังงานต้องกลับมาขอโทษกันนะคะ เนี่ย มีหลายพลังงานนะที่เข้ามาดูเนี่ยที่สื่อกับ The Love Wish เนี่ย บางพลังงานเป็น soulmate ที่ไม่สามารถจบสิ้นกันได้นะคะ บางพลังงานก็เป็น daydream นะคะ เป็นความฝัน เหมือนกับฝันอยากให้เขาเป็นแฟนแต่เขาไม่ได้อยากเป็นแฟนนะคะเพราะเขาไม่รู้สึกอะไรกับท่านนะคะ บางพลังงานเขาก็บอกให้ท่าน moving on นะคะให้ไปเลือกคนใหม่แต่ท่านไปเลือกคนใหม่ก็ระวังดีๆนะคะคนที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตว่าเขาจริงจังจริงใจไหมนะคะ บางพลังงานก็ต้องกลับไปขอโทษกันนะคะ บางพลังงานต้องย้อนกลับไปนะคะคนที่นิ่งเงียบเฉยไปมีการกลับไปขอโทษสำหรับคนที่เป็น soulmate นะคะตัดกันทิ้งกันไม่ได้แต่พลังงานที่ท่านมองว่าไม่ได้เป็นความรักจริงจังที่เป็นไปไม่ได้ที่ห่างเหินกันระยะทาง ก็ให้ท่านยอมรับนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ โอเคเป็นพลังงานประมาณแบบนี้ เดี๋ยว The Love Wish จะขอเปิดนะคะให้ท่าน ว่าท่านจะต้อง แก้ไขปรับปรุงยังไงนะคะ แก้ไขปรับปรุงยังไงกัน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าพวกท่านต้องทำยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะได้ดี โอเค ได้ teacher ability to communicate knowledge experience skill or wisdom เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะออกมาสอนพวกท่านเลยนะคะเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้พวกท่านเนี่ย เรียนรู้นะคะ การสื่อสารกับความรัก นะคะให้เปิดโลกนะคะ ให้คิดใหม่ให้คิดบวกนะคะ ให้พยายาม เรียนรู้พูดคุยกันในเรื่องความรักนะคะ เห็นไหมด้านลบของพวกท่านนะคะทั้งผู้ที่เข้า มาชมคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะพลังงานไหนนะคะ เขาบอกว่าพวกท่านเนี่ย มีพลังงาน manipulating or abusing student teaching negative traits and destructive skills โอเค บางพลังงานนะคะเป็นคนที่ชอบ manipulating มากเลย เหมือนชอบ เขาเรียกอะไรเหมือนพยายาม ทำความสัมพันธ์เนี้ยคือเวลาชอบคนอื่นนะคะ เวลาพวกท่านบางพลังงานนะคะเวลาพวกท่านชอบคนอื่นนะ พวกท่านชอบ manipulate ความสัมพันธ์นี้ ก็คือหมายความว่า พวกท่านชอบ ใช้ วิธี เขาเรียกยังไงดี เล่นเกมอะค่ะ เล่นเกมกับความสัมพันธ์ บางคนก็ ไม่สื่อสารกันนะคะ เหมือนพยายาม สร้างพยายามคุยกับคนของท่านน่ะนะคะ แล้วก็พยายามทำให้มันเป็นเรื่องราว เพื่อเรียกร้องความสนใจในตัวท่านน่ะ บางพลังงานน่ะนะคะ เหมือนกับเวลาคบกับใครแล้วก็พยายามที่จะดึงดูดความสนใจคู่รักของท่าน โดยมีการสร้างเรื่องสร้างราวสร้างประเด็นสร้างอะไรแบบนี้ในด้านการสื่อสารน่ะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้พวกท่านน่ะ เรียนรู้แล้วก็เติบโตกับความสัมพันธ์น่ะนะคะ ให้มีประสบการณ์ขอโทษค่ะ ประสบการณ์ในความรัก แล้วก็เรียนรู้นะคะ พูดคุยสื่อสาร อย่า manipulating ค่ะ อย่าทำร้ายความสัมพันธ์ เหมือนสมมุติเวลาท่านโกรธ สมมุตินะคะ สมมุติคนคนนั้นไม่ตอบไลน์ ท่านโกรธปุ๊บคนคนนั้น ท่านอาจจะยิงเทคไป ยิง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 ไปหรือสบถไปก็ได้นะคะ เพื่ออยากให้คนนั้นตอบหรืออะไรประมาณเนี้ย หรือทำอะไรก็ได้ที่เรียกร้องความสนใจแบบนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ามันไม่ดีอะค่ะ มันไม่โอเคอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สมมุตินะคะ บุคคลที่นิ่งเงียบหายไปเขาไม่ตอบอะนะคะ ท่านก็อาจจะต้อง ตั้งสตินะคะ แล้วก็อาจจะเทคไปหาเขา แล้วก็พูดกับเขาดีๆ เช่น สบายดีไหมคะ ถ้าสมมุติว่าท่านเรียกคนของท่านว่าที่รักนะคะ ท่านก็ที่รักคะ สบายดีไหมคะ นิ่งเงียบตอบ นิ่งเงียบไปเลย ทำไมไม่ตอบ เป็นห่วง หรืออะไรแบบนี้ค่ะนะคะ หรือเวลา คนรักของท่าน เทคมา แล้วท่านไม่ตอบ ซึ่งท่านอาจจะยุ่งอะนะคะ คนรักของท่านก็จะคิดว่าทำไมไม่ตอบหรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ความรักอะค่ะ มันไม่จำเป็นบางครั้งอะคนเราอาจจะต้องยุ่ง อาจจะไม่ต้องตอบก็ได้นะคะ การนิ่งเงียบหายไปไม่ได้หมายความว่าไม่ซื่อสัตย์อะนะคะ ดังนั้นนะต้องพูดคุยกันนะคะ ความรักครั้งนี้ต้องพูดคุย ต้องมีการสื่อสารนะคะ แล้วก็อย่าใช้ แท็กติก เล่นเกมในความสัมพันธ์นะคะ ให้เติบโตให้เรียนรู้ในความสัมพันธ์นะคะ มองโลกในแง่บวกบวกบวกเข้าไว้นะคะ และความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าท่านพบเจอรักใหม่อะค่ะ ก็จะพัฒนานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ดังนั้นความรักนะคะ ต้องทำความเข้าใจกันให้มากๆนะคะ ถ้าความรักขาดความเข้าใจ ความรักก็จะไม่สามารถสานความสัมพันธ์ต่อได้นะคะ The Love Wish ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ The Love Wish Wish รักทุกท่าน ดูแลสุขภาพนะคะ และพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ